วันนี้น่าจะเป็นตัวเลข2ตัวนะ อาจจะ10กว่าองศานะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอเข้าไปดูก่อน มีความรู้สึกว่าเข้ามา พอออกมาแล้วมันไม่หนาวอ่ะ อุ๊ย 16.9 องศา เป็นไปได้ยังไง 16.9 องศานี่คือแบบอากาศดีเลยนะคะ ตำพริกแกงกันค่ะ แม่ดื้อตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ มันก็แม่ดื้อก็ว่าเลือกดีที่สุดที่มีในร้านแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เวลาซื้อมะเขือเนี่ยช้ำใจ เพราะมะเขือราคาแพงมากนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่มีน้ำหนัก
We've been running, we've been driving, we've been searching for a way up out of this now. We don't know, we don't care how we got here, but we won't stay still. It's time to go. I know where I'm going and waiting for a sign to show me. And all these dreams we have are ready for reality. This is the day, this is the time we're breaking out and leave it all behind. Yeah, we're ready.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังไม่มีแสงแดดอีกแล้วนะคะ คลึ้มไปหมดเลย เมื่อเช้านี้มีฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับฝนตกนะ แบบลงเม็ดมาปล่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะลงไปปลูกต้นสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ถ้าฝนไม่ตกแม่ดื้อจะออกไปผัดปลาดุกข้างนอกค่ะ เดี๋ยวขอลงไปปลูก <coughs> เพิ่งตื่น เดี๋ยวขอลงไปปลูกต้นสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาก่อนนะคะ ผักแม่ดื้อก็งามงาม ได้ปุ๋ยขี้ไก่เข้าไปเนาะ ไปลงไปปลูกสตรอเบอรี่กันค่ะ เดี๋ยวฝนตกก่อน แม่ดื้อดีใจจังตรงนู้นเหมือนจะมีแดด สาธุแดดมาเถอะ ถ้าแดดมาปุ๊บแม่ดื้อตอกไข่ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาเลยนะ <laughs> จะได้กรอกลงไปในขวด จะได้กรอกลงไปในขวด ที่แม่ดื้อจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะน่ะ ตรงนั้นน่ะเหมือนมีรูอยู่หน่อยนึง แล้วก็ครึ้มไปหมดเลยค่ะ แม่ดื้อไม่เห็นแดดมา2วันแล้วนะ วันพุธกับวันพฤหัส วันนี้เป็นวันศุกร์ ก็ยังคงไม่เห็นแสงแดดแสงอาทิตย์เลยค่ะ มา เรามาปลูกต้นสตรอเบอรี่ของเรากันค่ะ แม่ดื้อจะลง ที่แปลงนี้นะคะ เอ๊ะ มีความรู้สึกเหมือนใบสะระแหน่แม่ดื้อมันใหญ่โตมโหฬารขึ้นมากเลยค่ะเนี่ย ใหญ่ ใบใหญ่ขึ้นจริงๆค่ะ ตรงที่ดำๆก็สงสัยตอนแบบลงใหม่ๆแล้วเขาช็อกนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ ส่วนต้นอะไรนะ ต้นถั่วลันเตาของแม่ดื้อก็งามนะคะ ถือว่างามนะ ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะได้กินไหม ต้นนี้ตายนะ สตรอเบอรี่แม่ดื้อ ต้นริมนะคะตาย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็จะออกแขนงมาแม่ดื้อก็ค่อยเก็บไว้แล้วก็เพาะต่อไปนะคะ ส่วนต้นหอมก็มีกอนี้งามสุด นอกนั้นก็เป็นหงิกๆนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่สตรอเบอรี่ที่แม่ดื้อซื้อมาเมื่อวาน ผักสลัดมันเขียวขึ้นเลยค่ะ อันนี้มันเขียวขึ้น ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอ่อนๆ หรือแม่ดื้อตาฝาด แม่ดื้อมีความรู้สึกว่าน้องเขียวขึ้น ข้างบนนี้งาม แต่ผักบุ้งของแม่ดื้อนี่ค่ะ ผักบุ้งนี่สิคะ ไม่ยอมโต ไม่ยอมไปหน้ามาหลังเลย อยู่เท่าเดิม เขามาจากเมืองร้อนเนาะ แม่ดื้อก็บังคับให้เขาเกิดเองอะ บ้านแม่ดื้อมันหนาวไง ถ้าเป็นแบบว่าทางภาคใต้ คนที่อยู่นอร์เวย์เหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าอยู่ทางภาคใต้อยู่ในที่ที่แบบอุ่นๆกว่าทางบ้านแม่ดื้อเขาก็ปลูกได้นะ เขาก็ปลูกมะเขือกันนะ แต่ว่าของแม่ดื้ออากาศมันเย็นไง บ้านแม่ดื้ออยู่ทางภาคกลางๆของประเทศนะคะ หรือว่าแม่ดื้อไม่มีฝีมือก็ไม่รู้ แต่เห็นเขาปลูกกัน เขาก็ปลูกกันงามนะตรงนั้นน่ะ เราไปปลูกสตรอเบอรี่กันค่ะ ปลูก3แถว แถวละ4ต้นพอดีแหละ 12 ต้นนะ เดี๋ยวแม่ดื้อไปใส่ถุงมือกันนะคะ
Open roads, I take it in. I do that thing I never did. Let go of fear and just jump in. It's gonna be worth the risk. We're gonna live while we're young, chasing down the sun, gonna drive all night with you. Like birds set free, going where we feel like painting skies with you. Live while we're
เรียบร้อยอะซื้อต้นมาอย่างนี้มันจะง่ายนะมันไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้ก็แปลงที่ปลูกไปแปลงแรกต้นนี้ตายแน่ๆแม่ดื้อว่ายังไงก็ตาย ต้นนู้นก็ไม่แน่นะคะดอกก็กำลังนั่นอยู่ ต้นนี้แม่ดื้อกลัวแต่ว่ากลับฟื้นขึ้นมาเฉยเลยต้นที่สองนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะอันนี้โคโรนา ส่วนอันนี้เป็นพุลสกอชื่อพันธุ์เขานะคะ ว่าอันไหนจะลูกใหญ่กว่ากันเนาะ เดี๋ยวไม่ได้เก็บของแล้วก็จะขึ้นบ้านแล้วนะคะไม่ได้รดน้ำนะเพราะว่าฝนทำท่าจะตกอยู่ค่ะ พอดีเข้าไปในบ้านปลูกผักแล้วเห็นบัวรดน้ำน้อยของพี่ดื้อนะคะก็น้ำไม่เยอะก็เลยคิดว่าอารดสักหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันก็มีตรงที่ที่แบบดินแห้งๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าแม่ดื้อก็จะไม่รดเยอะนะ เพราะว่ากลัวน้องเสียชีวิตนะ รดนิดเดียวพอ รดแค่พอได้น้ำค่ะ พอแล้วนะคะ รดแค่นี้พอค่ะเดี๋ยวน้ำจะเยอะเกินไป แม่ดื้อกำลังจะเดินขึ้นบ้านนะคะนี่ตัวทากออกแล้วอันนี้ตัวเล็กนะ นี่ค่ะอีกตัวหนึ่ง นู่นอีกตัวหนึ่ง ตัวทากพวกนี้กินเรียบนะนี่นี่นี่ลูกเขา นู่นเนี่ยค่ะ คือตัวทากนี่เป็นศัตรูพืชนะคะผักคะน้าผักกวางตุ้ง ผักที่แบบว่าไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นฉุนนะคะเขาจะกินหมดเลยนะแต่ว่าผักชีไทยไม่กินนะคะแม่ดื้อก็เลยกล้าปลูกผักชีไทยข้างนอกนะเพราะบ้านแม่ดื้อเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นมันเป็นป่าไงคะตัวทากมันจะเยอะมากอย่างถ้าเป็นเพื่อนบ้านติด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 กันก็คือต่างคนต่างดูแลสวนตัวเองมันก็จะไม่เยอะเหมือนคนที่มีบ้านติดป่าเหมือนแม่ดื้อนะ มันก็ทุกอย่างมันไม่ดีหมดนะคะมันก็มีทั้งดีมีทั้งเสียเหรียญก็มีสองด้านเสมอนะคะบ้านแม่ดื้อก็สงบสุขสวยงามแต่ว่าตัวทากก็จะเป็นศัตรูพืชนะคะแม่ดื้อถึงต้องปลูกผักอะไรที่แบบในเรือนกระจกนะคะเพราะว่าป้องกันตัวทากนี่แหละค่ะไปเดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนนะคะแม่ดื้อจะไปกินข้าวแล้วก็จะพาตำน้ำพริกแล้วก็ทำกับข้าวกันค่ะ น้ำพริกนี่คือพริกแกงที่จะผัดปลาดุกนะคะ แม่ดื้อเพิ่งเห็นค่ะแม่ย่าของแม่ดื้อแกซื้อดอกไม้มาปลูกแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าเป็นวันชาติไงแม่ดื้อยังไม่ซื้อนะแม่ดื้อจะรอวันที่16ค่ะ เพราะว่าวันที่17เป็นวันชาติ16ซื้อมาจากร้านยังสวยอยู่17ก็ยังสวยอยู่แบบนั้นนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นไงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันต้องยกเข้ายกออกนะถ้าเกิดอากาศหนาวตอนกลางคืนก็ต้องยกกระถางเข้าบ้านนะแม่ดื้อก็เลยยังไม่อยากนะคะรอให้มีแดดอีกหน่อยก่อน แม่ย่าของแม่ดื้อพร้อมแล้วค่ะไปเข้าบ้านกันค่ะ แม่ดื้อจะกินขนมจีนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดผัดปลาดุกก็จะกินข้าวตอนเย็นมันจะหนักไปนะก็เลยเอาง่ายๆก่อนนะคะขนมจีนค่ะ เนี่ยเวลาทำไว้แล้วฟิสใครอยู่เมืองไทยถ้าทำหม้อใหญ่ๆก็ฟิสแบบแม่ดื้อได้นะคะเวลาจะทานมันก็สะดวกสบายนะคะไม่ต้องมานั่งทำใหม่ทุกครั้งนะคะแม่ดื้อแบ่งเป็นถุงไว้ก็กินครั้งละเที่ยวครั้งละเที่ยวนะคะพอดีพอดี แม่ดื้อชอบแบบน้ำเยอะๆนะ เดี๋ยวใส่ผักแล้วทานกันค่ะ แม่ดื้อก็เหลือผักอยู่แค่3ชนิดนะคะก็มี อะไรนะกะหล่ำปลีนะคะแล้วก็มีต้นกระเทียมของฝรั่งนะคะที่แม่ดื้อหั่นไว้ ต้นกระเทียมอันนี้ จะหอมๆนะคะแม่ดื้อว่ามันอร่อยดีนะ แล้วก็มีผักกาดดองนะที่หั่นไว้ตอนนั้น รู้สึกถ้วยเล็กไปไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่ดื้อหาช้อนมาทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปตำพริกแกงแล้วนะคะอันนี้เป็นหัวกระชายที่แม่ดื้อ เอามาหั่นไว้รอตำพริกแกงนะคะส่วนแง่งกระชายแม่ดื้อไปซอยไว้แล้วเนาะที่คลิปเก่าๆนะคะที่คลิปก่อนหน้าค่ะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะมีตะไคร้ซึ่งแม่ดื้อหั่นไว้แล้วหั่นเยอะนี่ไม่ใช่ใส่หมดนะคะแม่ดื้อจะแบ่งเอาไว้ทำไส้อั่วด้วยค่ะกระชายก็ยังเหลืออยู่นะกระชายหัวเดี๋ยวแม่ดื้อก็จะเอากระเทียมเอาตะไคร้อันนี้ค่ะใส่ไปในกระชายหัวนี้แหละแล้วใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่ากระเทียมแม่ดื้อเหลือแค่นี้นะแม่ดื้อลืมดูกระเทียมตอนแรกกะว่าจะตำพริกแกงไว้หมดเลยกระเทียมไม่พอนะคะแล้วก็มีพริกแห้งพริกแห้งอยู่นี่ค่ะพริกแห้งแม่ดื้อไปใส่ฟรีซไว้แล้วนะคะ เพื่อฆ่ามอดปลวกอะไรพวกนี้ที่มันมากับพริกนะคะตัวมอดอ่ะแล้วก็ใส่พริกสดด้วยนะคะเดี๋ยวไปตำพริกแกงกันค่ะ แม่ดื้อตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะก็ ไม่ได้ละเอียดยิบนะก็เอาแหลกประมาณนี้นะคะเหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปเตรียมปลาหั่นผักแล้ว อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวแม่ดื้อจะตัดใส่เข้าไปแช่ไว้กับใบกะเพรานะ อันนี้ก็คือกระชายที่แม่ดื้อหั่นไว้เนาะเมื่อตอนที่แม่ดื้อได้หัวกระชายมาเยอะๆนะคะส่วนอันนี้ก็คือพริกแกงที่ตำเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะออกไปผัดข้างนอกนะ กะละมังนี้แม่ดื้อจะใส่ ถั่ว ไม่ใช่ถั่ว มะเขือพวง แล้วก็กะละมังนี้กะละมังใหญ่นะแม่ดื้อก็ว่าจะใส่อันนี้ค่ะมะเขือ4แพ็คของแม่ดื้อนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอเตรียมผักก่อนนะคะ แม่ดื้อจะให้ดูมะเขือที่แม่ดื้อซื้อมานะเนี่ยค่ะ ข้างในอ่อนอยู่นะแต่ว่าเม็ดก็แก่นะคะเม็ดดำไม่รู้จะพูดว่าไงเพราะว่าเนี่ย มันก็แม่ดื้อก็ว่าเลือกดีที่สุดที่มีในร้านแล้วนะคะก็ได้ประมาณนี้เนาะเวลาซื้อมะเขือเนี่ยช้ำใจเพราะมะเขือราคาแพงมากนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักเขาชั่งน้ำหนักไง มะเขือแพ็คหนึ่งนี่ก็หลายบาทนะคะ ไม่ได้ดูบิลเนาะจำไม่ได้ค่ะว่าราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวขอหั่นมะเขือเสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราออกไปผัดกันค่ะ ตอนนี้ของพร้อมแล้วนะคะแม่ดื้อหั่นปลาเสร็จแล้วนะ แม่ดื้อไม่ได้ผ่าหัวนะคะเพราะว่าในหัวปลาเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะเขาดึงออกไปหมดแล้วค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ดื้อจะแงะให้ดู ไม่มีอะไรนะคะเขาเอาไปออกไปหมดแล้วไม่มีเหงือกไม่มีอะไรเลยค่ะเนี่ย เป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะ ผ้าคีริ้วเปียกไม่ได้ต้องติดมือนะอันนี้เป็นน้ำล้างครกแล้วก็อันนี้ก็ใบ มะกรูดแล้วก็ใบกระเพรานะที่แม่ดื้อหั่นไว้เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปเทน้ำออกนะแล้วก็อันนี้ก็ มะเขือพวง พริกแกงที่ตำนะ มะเขือที่ผ่าไว้แล้วก็กระชายที่แม่ดื้อซอยไว้นะคะเดี๋ยวแม่ดื้อจะไปเอาน้ำออกให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใช้มันจะได้สะเด็ดน้ำทันเนาะ ไปเดี๋ยวเราออกไปผัดข้างนอกกันค่ะข้างนอกอากาศดีจังเลยค่ะแม่ดื้อว่าวันนี้น่าจะเป็นตัวเลข2ตัวนะอาจจะ10กว่าองศานะเดี๋ยวแม่ดื้อขอเข้าไปดูก่อนมีความรู้สึกว่าเข้ามาพอออกมาแล้วมันไม่หนาวอ่ะ อุ๊ย 16.9 องศา เป็นไปได้ยังไง 16.9 องศานี่คือแบบอากาศดีเลยนะคะ ตอนนี้สมบัติแม่ดื้อก็กองวางอยู่ตรงนี้แล้วนะคะแม่ดื้อเอากระดูกหมูอ่อนแล้วก็หมูนะคะปั่น จะมาผัดด้วยนะคะเพราะผักเยอะนะกระชายก็เยอะ ใบกะเพราก็เยอะกระเทียมก็เยอะแม่ดื้อก็เลยว่าจะผัดเป็นผัดพริกหมูบดครึ่งหนึ่งนะคะเป็นกระดูกหมูอ่อน ซื้อมานะคะเป็นกระดูกอ่อนแล้วก็เอาใส่เครื่องปั่นเนี่ยค่ะขาวๆเนี่ยกระดูกอ่อนนะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรุงนะคะเดี๋ยวตอนนี้เปิดเตาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูตอนแม่ดื้อผัดอันนี้แม่ดื้อถือผ้าคีริ้วนะแม่ดื้อติดผ้าคีริ้วเปียกนะต้องเช็ดมือค่ะถ้ามือไม่สะอาดแล้วมันเหนียวแม่ดื้อไม่ชอบนะคะ ก็จะเป็นคนที่ติดผ้าคีริ้วเปียกถ้าผ้าคีริ้วแห้งก็ไม่ถูกจริตเหมือนกันค่ะเพราะว่าเช็ดแล้วมันก็ยังเหนียวอยู่ถ้าผ้าเปียกมันจะสะอาดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือกันค่ะ
We've been running, we've been driving, we've been searching for a way up out of this now. We don't know, we don't care how we got here, but we won't stand still. It's time to go. And I know we're all running, waiting for a sign to show me. And all these dreams we have are ready for reality. This is the day, this is the time we're breaking out and leave it all behind. Yeah, we're ready.
ตอนนี้ผัดปลาดุกของแม่ดื้อก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำเยอะแยะเลย น้ำออกมาอีก แต่ไม่เป็นไรค่ะแม่ดื้อก็ไปคลุกข้าวกินได้นะคะ พอแล้วไม่คนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเละไปกว่านี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ปลาสุกแล้วนะคะเนี่ย ถ้าคนไปเยอะกว่านี้เดี๋ยวเละอีก มะเขือก็ยังไม่ได้เละนะ มะเขือยังเป็นตอนอยู่ แต่ว่ามันเวลาเราผัดแล้วมันไม่ค่อยสุกนะคะ เวลาที่เราเอาออกจากกระทะเราไปโดนอากาศมะเขือจะดำนะ ถ้าไม่อยากให้มะเขือดำก็คือเอามะเขือไปต้มก่อนนะ เอาไปลวกอะแต่ว่าแม่ดื้อไม่ได้ทำแบบนั้นนะ เพราะว่าแม่ดื้อชอบแบบกรอบๆนิดนึงนะคะ ฟันยังดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะผัดหมูต่อเลยนะคะ กระทะเก่งของแม่ดื้อกระทะเหล็กนะใบนี้หนักมากเลยนะเนี่ย ไอเนี่ยแทฟลอนหลุดไปหมดแล้ว แต่ว่ายังใช้ดีอยู่นะคะ แม่ดื้อไม่ซื้อใหม่ แม่ดื้อก็ขัดไปเรื่อยๆให้แทฟลอนมันหลุดออกให้หมด แล้วก็แม่ดื้อก็จะได้ใช้ แบบกระทะร้อนกระทะเหล็กดีๆนั่นนะคะ ถ้าทัพพีไก่นี่นะ <coughs> เอ้ย
I can see the truth. No, you don't have to lie to me. Don't fill your head with things and think you're free.
เดี๋ยวแม่ดื้อจะใส่น้ำล้างครกลงไป
I can smell the fear. I think you made it clear.
นะแล้วก็จะคั่วให้หมูแห้งเลยนะ
Yeah.
อันนี้แม่ดื้อ จะผัดแห้งนะ
I could be rude, be in the mood, I can be rotten. I could be cool, might like a fool, but never forgotten. Creeping in the dark, waiting for you. You won't like what you see. Yeah, I feel like a monster. And I'm just here to haunt you. I become your nightmare, slipping in your dreams. I'm the definition of the worst kind of mean. Yeah, I feel like a monster. And I'm just here to haunt you. I become your nightmare, slipping in your dreams. I'm the definition of the worst kind of mean. Yeah, I feel like a
ที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอชิมหน่อยนะ นี่ค่ะ อันนี้กระดูกอ่อน ชิ้นนี้มีกระดูกอ่อนนะ อร่อยแล้ว อร่อย อันนี้ก็กระดูกอ่อนนะ ไปเดี๋ยวแม่ดื้อขอเก็บของกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ2อย่างกับข้าวของแม่ดื้อเดี๋ยวขอเก็บของกันค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อแบ่งอาหารของแม่ดื้อแล้วนะคะ อันนี้แม่ดื้อจะเก็บไว้กินนะ อันนี้ก็เป็นผัดหมูนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาผัดนะคะ ส่วนอันนี้แม่ดื้อก็ตักใส่ถุงไว้นะ ก็จะเอาลงไปฟรีซเหมือนเดิมนะคะ ส่วนถุงนี้ถุงใหญ่เนี่ย ใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยแม่ดื้อจะไปให้เพื่อนนะคะ เป็นผัดปลาดุก ก็ที่เหลือนี่ก็จะใส่ฟรีซไว้นะคะ กระดูกหมูได้3ถุงนะคะ แล้วก็ปลาดุกก็ได้4ถุง ก็เนี่ยแหละค่ะ อาหารของแม่ดื้อ เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวให้พี่ดื้อกับพี่ยิ้มก่อนนะคะ วันนี้วันทำกับข้าวของแม่ดื้อเลยค่ะ วันนี้อาหารของพี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ อันนี้แม่ดื้อซื้อแบบฟรีซมานะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะตัดนะ แล้วก็จะเอามาซับกับกระดาษนะ เพราะว่าในนี้ก็มีน้ำนะคะ เพราะว่าละลายจากฟรีซเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแม่ดื้อทำยังไงนะ ตอนนี้แม่ดื้อก็เอาออกมาจากถุงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอากระดาษซับนะ เนี่ยค่ะ มีความเปียกนะ อันนี้เป็นถาดอบเก่าของแม่ดื้อนะ ใช้ดีดี ได้รับสมบัติมาจากแม่ย่านะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอา เดี๋ยวมันแม่ดื้อเดือดแรง นะ ลดไฟมันไง เดี๋ยวน้ำล้นหม้อ แม่ดื้อหั่นไว้แล้วนะคะ เนี่ย ก็เป็นต้นกระเทียมป่า เอ้ย ไม่ใช่ต้นกระเทียมพูดผิด ไม่ใช่กระเทียมป่านะคะ ก็จะเอารองนะคะ แม่ดื้อหั่นเป็นน้ำกินกับน้ำยาขนมจีนไง วันนั้นก็เลยเอาตรงโคนตรงใบเขาหน่อยนึงนะคะ มาหั่นเก็บไว้นะ หลายวันแล้วค่ะ 5 วันได้แล้วมั้ง แล้วเดี๋ยวแม่ดื้อก็จะวางปลาลงไปนะ จริงๆแม่ดื้อจะใช้กระดาษฟอยล์นะ แต่ว่ากระดาษฟอยล์บ้านแม่ดื้อบด แม่ดื้อยังคิดอยู่จะเอาอะไรมาปิดหน้าเขาดี เดี๋ยวแม่ดื้อต้องไปหาวิธีกันนะ แล้วก็จะโรยเกลือกับพริกไทยนะ เว้นช่องไฟให้ถูก ส่วนพริกไทยของแม่ดื้อขวดพังยังไม่ได้ซื้อใหม่นะ แม่ดื้อก็จะใช้พริกไทยป่นนะ พริกไทยป่นไม่สวยเลย สู้พริกไทยที่แบบบดจากขวดไม่ได้นะคะ ชิ้นจะสวยกว่า ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แม่ดื้อก็จะบีบมะนาวลงไปนะ จริงๆใช้มะนาวเหลืองนะ แต่ว่าที่บ้านไม่มีนะคะ มีแต่มะนาวตำส้มตำของแม่ดื้อนะคะ แล้วก็จะเอาฟอยล์ปิดนะ แล้วก็ไปอบค่ะ เนี่ยแค่นี้อาหารฝรั่ง แล้วเวลากินก็จะกินกับ มันต้มนะคะ แล้วก็กินกับ sour cream ภาษานอร์เวย์จะเรียกว่าเริ่มไหม ครีมเปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเนาะ แม่ดื้อลงไปขอกระดาษฟอยล์แม่ย่ากันค่ะ จะได้มาปิดวันนี้นะ แล้วก็ใส่เตาอบไปค่ะ แม่ดื้อจะใช้ไฟ 200 นะคะ ก็ประมาณ 25 นาที 20 นาทีค่ะ อันนี้ก็เป็นมันต้มนะคะ ที่จะกินกับปลาแซลมอนอบนะคะ เดี๋ยวต้มไปก่อนนะคะ แม่ดื้อขอไปล้างครัวกันนะคะ ยังไม่ได้ล้างกระทงกระทะอะไรเลย เพราะว่าทำกับข้าวนี่ก็ใช้เวลานะคะทั้งวันละ เดี๋ยวขอไปเก็บครัวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนทานกันเลยค่ะ Hallo, kommer du?
Bare?
Jeg lager thaimat, men jeg lager på hverandre, på for dumen.
Nei, jeg tenkte det var samme på at det var. Kan jeg stenge den?
Ja, kan jeg.
Hva er det nå?
Gym.
Ja.
Bare
Bare kjør.
Oi, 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 oi.
To kar.
Tenkte det var det jeg tenkte da.
อเล็กซานเดอร์มายกของหนูไปลูกเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ของพ่อ อันนี้อาหารเหลาของแม่ดื้อค่ะ นี่ แม่ดื้อกำลังจะกวนขนมเปียกปูนนะคะ แต่ว่าจะใส่มะพร้าวนะ เอ้ย ไม่มีมะพร้าว ไม่ได้เอามะพร้าวออกมานะคะ คืออยากกินแบบด่วนๆ แม่ดื้อก็เลยเอากะทิมาทำเป็นหน้าแทนนะคะ ก็จะทำเป็นขนมเปียกปูนหน้านิ่มนะคะ
Every time we touch, well, every time we touch, it's never long enough. The moment's here and gone, and no one Knows but us. In 1991, October sun. Oh, you the one on the tip of my tongue. I think I loved you in a past life. Something familiar looking in your eyes. Feels like we said goodbye a thousand times. I think I loved you in a past life. Feels like we've been reborn. In fantasy of something pure. Birthmarks with scars before. Made by your rose and thorn. Triggered by your voice. We've been here before.
อิ่มแล้วค่ะ อยู่ได้ เพราะว่าได้กินแล้วก็จะแบบว่าไม่ค่อยอยากแล้วนะคะ กล่องเล็กนี่ก็จะเอาไว้กินวันหลัง ส่วนกล่องใหญ่นี่จะไปให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนก็จะปิดฝานะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อก็กำลังวุ่นวายกับการเลือกตั้งมากค่ะ คืนนี้คืนหมาหอนเนาะ ไม่ใช่สิวันเสาร์คืนหมาหอนคืนพรุ่งนี้ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ คนที่เมืองไทยส่วนแม่ดื้ออยู่เมืองนอกเนี่ยก็ลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยใช้สิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าจะได้พรรคที่ตัวเองตั้งใจนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำ วันนี้แม่ดื้อก็ไม่ได้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดแล้วค่ะเนี่ยดู มืดทั้งวันค่ะ มะม่วงจิ้มกะปิฮะ อร่อย แต่มะม่วงไม่เปรี้ยวอ่ะ นึกว่ามะม่วงเปรี้ยวมะม่วงไม่เปรี้ยว โอเคค่ะ